Smash und cut. Kill them all. You're next. I have no fear. No, no.
เฮ้ยท่านอนเหมือนกันเลย นี่กูเป็นราชินีหรือกูเป็นเกย์เนี่ยเสียงมันแมนๆจังวะ
<laughs> โดม
ลองกับคีย์แป๊บนึงนะ
ไม่ต้อง auto creep ดิ
แบบซบ
ไปตอดไปไล่ยิงแม่งเลย ไล่ตอดไล่ยิงมัน
เฮ้ยตีไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
creep เข้านะ creep มาถอยออกมาก่อน
เห็นปะ
ถอยออกมาก่อน
เออมัน
รอมันเดิน
เดิน
รอมันเดินแหลมมาพี่ก๊อต stun ได้ก็ stun ไปก่อนเลยเพชรจะได้ล็อกขามัน ตันมันไม่ได้อะ
ไม่ถึง
พอเวลมันจะฟรีอะมัน
โอเคเอ้ยเดิน
skill slow ได้ไหมอย่างอื่น
มานะ
ไม่ทันละ
โหช้าไป มันจะตายแล้วมันจะกล้าเข้าไหม
ต้องอ้อมถ้าเดินอย่างนี้ไม่ได้หรอกต้องอ้อมป่าอ้อมเข้าหลังมันอะ เดินเงี้ย
ให้มันก่อน
เราเหมือนเดินเข้าไปตรงๆมันก็ถอยได้
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ I have no fear. I have no fear.
ข้างบนไงบ้างบนก็สบายดันล่างดันป้อมแม่งเลยก็ได้
ดันไปเลย เฮ้ยระวังนะกำลังกลับไป เมื่อกี้เห็นเขาโบกกันกลางน้ำ
นั่นแหละก็เดินไปบวกมันได้ ตันได้ไหมอ่ะ
ห่วยมันแม่นบ่
โอ้
โดนอยู่ข้างหลัง ห่อหุ้ม ดักแด้แล้วอ่ะฮะ
ทำเล่นไปโอ้เฟด Codex เออไปซ้อนกลางเต็มเลยนะ เฟดมาเฟดมานะ
ถอยวะ
ออกกระทาฟ้าด้วยนะ
จะพยายาม จะรอคีบกัน
The Legion have destroyed a Hellborn tower. Defend your buildings, damn it!
สวย
I'm fast as fuck, boy.
อ่า
เสร็จแน่
โอ้โห ก่อนไม่มีอันตีเหรอวะ
อันติไปแล้วไงเมื่อกี้
ทำไม
ไม่ทัน
มันล้างสถานะไม่เห็นได้เลย
ไม่ถึงก็บอกเมื่อกี้
จบแล้วก่อนปล่อยไปตายอ่ะจบแล้ว
ไอ้เหี้ย
เจอคนโยนแล้วเจอคนโยนแล้วเนี่ย ข้างล่างเนี่ยเห็นข้างล่างไหมเห็นข้างล่างไหม เอานะเอานะเอานะ
คุณจะเข้าใจหรือไม่
ตันได้ไหม
เฮ้ยตันไปแล้วตันไปแล้ว แม่งจะว้าไปเหี้ยสงสัยคงต้องเก็บตันเอาไว้มั้งเนี่ย
ได้อยู่แม่งโดนเพชรต่อยไม่กี่ทีก็แตก
That's a lot of damage.
อุ้ย อุ้ย You're next. You're next.
โอ้โห
โหไม่ทัน
สวยโหเนี่ย สวยจัดเลย ปอมแม่งเลย
แจ่มมาก
16โอเค
กำลังไปกำลังไป อุ้ย เชี่ย
ทันไหมเนี่ยเดินขึ้นไปไม่ทัน
แตกหมดแล้ว มาไม่ทัน ถ้ากูคุมมึงด้วยดักแด้มึงจะถึกขึ้นเนี่ยแต่ว่ามันขยับไม่ได้
ขยับได้ขยับไม่ได้แบบยืนนิ่งอ่ะ
เออแต่โดนเบาลงไง
ใช่
เลือดรีไหมเด้งเลือดไหม
รีมันรีเลือดไง
โอเค
ไม่ดอนเสียเขียวไปแล้ว
เหลือไว้ เฮ้ย
Hello, motherfucker.
ไปเลย อุ้ย อุ้ย
โอ้โห Codex แรงจัดเลย
โดนซีซี
Codex แรงจัดเลย พาราเฟส
โอ้โหโดนครอบ เออ เดี๋ยวคนเดียวไม่ไหว
Yeah, boy!
เฮ้ย
อัพไม่เต็มมาฮิวไม่แรงเลย
อัพขั้น3เองตอนนี้ ดูดเลือดกันเป็นแถว ดูดเลือดกันเป็นแถว
ขวยช็อตจังเลย
แล้วช็อตเปล่าๆด้วยนะ ใครว่าพาราไซ
เออ
มึงโดนมึงโดน
It was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.
โอ้เดี๋ยวก็ช็อตเดี๋ยวก็ช็อตอะไรวะเนี่ย
มานาหมดแล้ว
แม่งชอบเอา Codex มาฉีดว่ะอะไรวะ
เออ
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย ดูดเลือดกันเป็นแถว
Buildings, damn it!
ไม่มีลูกเล่นอะไรเลยเดินมาฉีดมึงนิ่งๆเลยกูก็ได้แต่ยืนดูเลยเหี้ยอะไรอะ
เห็นว่าตั้งแต่ตรงกลางแล้วแบบ อยู่แถวหน้าป้อมแท้ๆเออแม่งเดินมาฉีดแล้วแม่งก็เดินจากไปพอกำลังจะไปเอาป้อมกลาง
เดินมาจี๊ส
ชั้นที่สองแม่งก็เดินมาฉีดแล้วก็เดินจากไป
โอเค
ตรงกลางบวกอีกแล้ว
เออตัวนี้ก็จ้าเว้ยแต่น้องฝึกหน่อยแล้ว
Defend your buildings, damn it!
ดันล่างก็เอาอ่ะดันล่างก็ไป คลิปบนเข้าไปเคลียร์คลิปบนกันนะแป๊บเดี๋ยววาร์ปไป
Bye, have a great time.
วาร์ปไปแล้วนะ
โอ้ยโดนใบด้วยไง จังหวะแม่งอันตีอ่ะ
ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ได้อยู่
คือถ้าโดนพาราไซคือแม่งหมดสิทธิ์เลยเพราะแม่งใบด้วย
ชุดเดียวอ่ะ
ใช่ต้องยอมรับสภาพไป
พี่ก๊อตออกอะไรอ่ะ อ๋อ ขึ้นกระทาฟ้าใหญ่เลยก็ได้นะออกให้ผมก็ได้
คาฟ้า ใช่ใช่ก็ จะขึ้นคาราฟ้าใหญ่นี่แหละแต่ว่าอันนี้ออกมาเตรียมไว้อีกชิ้นหนึ่ง
แจม ไอ้ช็อตเสร็จแล้วก็หนีไปหวยเอ้ย
เออโดนครอบ เออสวย ฆ่ามัน เออเออสะใจว่ะเออถอยก่อนไหมเลือด โอ้โหโดนดูดกลับมา โอ้ย ซีซีหมูมันดุจังวะ ยี่นี่ใครเนี่ยเฟดเหรอ
เออแล้ว
โอเด็ก
อ้าวเฮียคลิปติด
ติดแล้ววะ
คลิปล้มมวยเยอะ
ติดอะไรอ่ะ เฮ้ยตรงนี้มีเฟด
และคลิปแม่งก็นิ่งเลย ตัดได้ปะ สวย คีปแม่ง คีปเร็วระยำจัดเลยทีมเราคีปเนี่ย
อ่ะ กี้ป่วยเฮีย
วะ อะไรแบบวะ
อุ้ย
อะไรแบบวะ
อุ้ย
อ้าวสองโคเด็กกูไม่ได้เล่น
อุ้ยแม่งผลัก
พรีเซนเนอร์ไล่ตีอ่ะเฟดแตก
กดใส่ศัตรูได้ปะ
โอ้เฟดหน่อยเดียวเอง
โหฮิวเพื่อนไม่ได้ โอ้โหโดนสตันยาวเลย เออ
มันไม่ได้เล่นว่ะเฮ้ย
ตัว
ไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นเลยอ่ะ แม่งเดินมาฉีดเดินมาฉีดอะไร
ต้องรอได้ คนเด็กขั้นอะไรแล้วมันดูไม่ทัน
โคเด็กขั้น5หมดแล้วพวกเนี้ย ทั้งเฟดทั้งพาราไซต์อะโคเด็กขั้น5
มันวางเป็นวอร์ดก็ได้วางเป็นกับดักก็ได้เหี้ยจับ
ใช่
เออ พวกนี้นี่อย่างกับฝันร้าย
ไมมันดอนแม่งก็ปลดอาวุธไว้ ไว้สำหรับเพชรเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
That's a lot of damage!
ดักแด้ใส่ศัตรูไม่ได้ว่ะ เชี่ยเอ้ย
ช็อตกูอีกแก ขยันช็อตกูเหลือเกินนะขยันฉีดกูด้วย
โอ้ไม่ได้ถอยก็ได้
รู้สึกไงกับลำแสงพิฆาต
กูโดนอยู่แล้วเฮียยังไงกูก็ต้องโดน
แต่ไม่โดนบ่อยนะเพชรหรอก เขี่ยอะไรไม่รู้กูเดินอยู่ดีของกูมึงก็มาฉีดหน้ากู
ต้องกำจัดมัน ถ้ามันจะเอายังไงก็เอาก่อน
โอ้ โอ้เสกไก่สองตัวปลดอาวุธอีกโอ้โห
หายตัว
สวย อุ้ยครอบโดนกูอะ โอ้โหไอ้เชี่ย สวยสวย
ไปสามแล้วเหรอ
ข้างหลังมานะวินวอล์กมาแล้วพาราไซ
Hellborn Barracks has been destroyed.
A Hellborn barracks has been destroyed.
สวย
อันตี6 วินะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower. A Hellborn barracks has been destroyed.
เฮ้ย
Hellborn barracks has been destroyed.
สวย โอ้กูสบายมีมึงแบก อือจีนิ่งๆ
ไป
อะไรวะ
เรียบร้อย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
<laughs> กดด้วยตัวเองด้วย <laughs> ไป
Then it's your chance to be Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for